รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่มณฑลพิธีที่ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์มาโดยตลอด โดยเฉพาะช่วง ขึ้นปีใหม่ศักราชใหม่พ.ศ. 2565 นี้ ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะพระบารมีขององค์หลวงพ่อโตในอุโบสถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่นี้ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ ประสบความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดไปทุกท่านนะ ก็วันนี้ รายการ คิดดีแลนด์โยมคงได้เห็นภาพบรรยากาศ เมื่อวัน ที่ 31 ธันวาคม ก่อนจะสิ้นปีศักราช 2531 วัดหัวกระบือก็ได้ประกอบพิธี บวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาประดิษฐานณนี้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่โยมเห็นอยู่ในจอทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี้นะ ก็ วัดหัวกระบือได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ สีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ ญาติโยมก็มากราบขอพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสงเคราะห์โยมโยมมากราบแล้วได้โชคลาภมากมายมหาศาล นะฮะฉะนั้นก็ ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว ทุกๆวัน นะฮะตั้งแต่เช้า ถึงเวลาข้ามคืน โยมก็มากราบมาอธิษฐานขอพรกันได้นะทุกๆวันบริเวณ สถานลานบุญด้านหน้าอุโบสถวัดหัวกระบือแห่งนี้นะ แล้วก็ ทางวัดก็จะมีบายศรีมีเครื่องสักการะบูชาที่โยมเห็นอยู่ในจอทีวีนี้ ไว้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชน ที่มากราบไหว้อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภขอความ ปราศจากทุกโศกโรคภัย หน้าที่การงานอะไรก็ขอแล้วก็เนี่ยเอา บายศรี แล้วก็มีเครื่องไหว้สักการะบูชา จะมีสิ่งของสักการะบูชาทางวัดจัดไว้ให้ โยมก็มาสักการะบูชากันได้เป็นประจำทุกวันนะตั้งแต่เช้า6 โมงเช้า ถึงจริงๆตลอดทั้งคืนเพราะตรงนี้โยมจะเห็น ไฟนะทางวัดจะประดับไฟแสงสว่างให้โยมตลอดแล้วก็รถก็จะวิ่งผ่านได้ ตลอดกาลตลอดเวลา ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว ก็ฝากบอกกันต่อๆไปด้วยว่า ท้าวเวสสุวรรณที่วัดกระบือนี้ โยมมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรแล้วได้โชคได้ลาภ ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมากมายหลายท่าน เฉพาะท่านที่เป็นเจ้าภาพสร้างท้าวเวสสุวรรณ โยมอาชิ พร้อมด้วยครอบครัวบริษัทคุณพัฒน์ เป็นเจ้าภาพสร้างท้าวเวสสุวรรณคู่นี้เดียวสององค์ ให้หลวงตา สร้างมาและประดิษฐานและประกอบพิธี บวงสรวงโยมมีโชคมีลาภงานเข้ามากมายมหาศาลหลายล้านนะยังได้มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่ โยมบอกว่าสร้างแล้วเนี่ยโชคดีดวงดีนะญาติโยมท่านสาธุชนหลายๆท่านได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วก็ มีกุศลศรัทธา เดินทางมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็มาร่วมเนี่ย สร้างอุโบสถหลังใหม่ หลังใหญ่ๆนะเนื้อที่400ตารางวานะในท้ายที่สุดนี้เกล้า พร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระเจ้าสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสบกง หลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขท้าวเวสสุวรรณสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์มีทั้งสีทองสีเขียวที่ดำจะช่วยประสาทประสิทธิ์พรให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ประสบความสุขความเจริญขอทุกท่านจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ปีใหม่ศักราชใหม่ปี 2565 นี้ขอทุกท่าน โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไป โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล 19 ตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะหากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
108 1009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ